เพิ่งออกจากงานประจำมาครับผมเป็น Business Development นะครับฝ่ายพัฒนาธุรกิจร้านอาหารญี่ปุ่นปีนี้อายุ 25 ครับ มีความฝันอยากทำธุรกิจเป็นของตัวเองครับแล้วผมก็เห็นว่าหมูกรอบอร่อยๆมันยังไม่แพร่หลายยังไม่เข้าถึงคนทุกกลุ่มก็เลยต้องการที่จะเปิดร้านหมูกรอบเข้าสู่เดือนที่2ครับ เราก็เริ่มทำหมูกรอบเนี่ยครับมาเป็นเวลาหลายเดือนแรกๆก็ทำแล้วมันก็ไม่ฟูบางทีมันก็ไม่กรอบประเด็นคือบางทีทำแล้วก็ไหม้ ศึกษาเองครับตาม YouTube Facebook ในกลุ่ม Facebook ก็จะมีกลุ่มหมูกรอบต่างๆใน YouTube ผมก็ดูค่อนข้างหลายคลิปครับเกี่ยวกับวิธีการทำหมูกรอบครูพักรักจำแล้วก็ลองทำมาปรับใช้กับของตัวเองแล้วก็เริ่มได้เป็นสูตรของตัวเองขึ้นมา ต้องกรอบนอกแล้วนุ่มในครับยากครับเรียกว่ามันหลายขั้นตอนดีกว่าครับมันใช้เวลาครับกว่าจะออกมาเป็นหมูกรอบได้บางคนก็อาจจะเอาไปตากแดดบางคนเอาไปอบขั้นตอนนี้ครับผมว่ายากเพราะว่าถ้าหนังแห้งเมื่อไหร่เราเอาไปทอดแน่นอนว่าหนังจะฟูกรอบแต่ว่าการทำให้หนังแห้งเนี่ยครับยาก เริ่มจากอันแรกนะครับก็จะเป็นเตาทอดไฟฟ้าครับผมเผื่อคิดเผื่อในอนาคตนะครับเผื่อถ้าเรามีสาขาเราก็จะต้องควบคุมอุณหภาพในการทอดให้ได้เพราะฉะนั้นก็เลยเลือกเป็นเตาทอดไฟฟ้าเพราะมันสามารถควบคุมอุณหภูมิได้ดีกว่าเตาแก๊สนี่ก็เป็นเตาอบครับหมูนี่เพิ่งอบเสร็จร้อนๆเลยครับขั้นตอนก็ต้มก่อนแล้วค่อยมาอบแล้วค่อยเอาไปทอดจะต้องมีเขียงมีดครับผมอุปกรณ์ที่ใช้ทุกวันเลยครับเขียงกับมีดเป็นบางตอมันจะสับง่ายนะมันมีน้ำหนักดีครับมันก็จะสับฉึบฉึบฉึบเลยครับเขียงไม้มะขามครับอันนี้ครับไม้มะขามเขาบอกว่ามันจะดีนะครับผมก็เลยใช้ไม้มะขามครับอันนี้ก็ตู้70กว่าปีครับได้มาจากป้าครับ หมูกรอบสไตล์ HERO จะเป็นหมูกรอบรูปแบบใหม่ครับที่สามารถทานเล่นก็ได้ทานหลักก็ดีคือเราจะเอาตัวหมูกรอบครับไปเขย่าผงเขย่าซอสเพื่อให้หมูกรอบมีรสชาติผมแล้วก็สามารถทานกับคู่กับน้ำจิ้มก็จะเป็นแบบดั้งเดิมเราก็จะเสิร์ฟคู่กับพวกข้าวญี่ปุ่นไข่ออนเซ็นอะไรพวกนี้ครับให้หมูกรอบมันมีความแตกต่างจากร้านอื่นๆจริงๆผมเห็นร้านพวกร้านเฟรนช์ฟรายไก่ทอดตามห้างเนี่ยครับผมรู้สึกว่าเขาสามารถขยายไปได้หลายสาขาแล้วก็สามารถทานเล่นได้ผมก็เลยรู้สึกว่ามันยังไม่มีร้านหมูกรอบที่สามารถทานเล่นแบบนี้ได้ทั้งที่หมูกรอบจริงๆผมลองทำแล้วมันทานเล่นได้นะแล้วมันก็อร่อยด้วยมีลูกค้าหลายคนก็ชอบเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ร้านผมมีอยู่ 5 รสชาติครับ มีผงชีสบาร์บีคิวหม่าล่า แล้วก็ซอส garlic เกาหลี แล้วก็ตัวใหม่ล่าสุดเป็นซอสน้ำปลาครับ แล้วก็จะเป็นชุดอิ่มคนเดียวครับ ก็คือจะเสิร์ฟเป็นเซต แล้วก็จะได้ทุกเมนูของทางร้านเลยสำหรับคนที่มาซื้อหน้าร้านนะครับ แล้วก็จะเป็นชุดอิ่มยกแก๊ง เหมาะสำหรับคนที่ไปทานกับเพื่อนๆ เป็นชุดปาร์ตี้สังสรรค์ครับผมอันนี้ก็จะเป็นชิ้นที่สับไปแล้วครับ อันนี้ก็จริงๆ เราจะทอดใหม่ทุกประมาณ 3 ชั่วโมง เพื่อให้ความร้อนความกรอบเนี่ยมันยังอยู่ จริงๆ มันอยู่ได้ 4-5 ชั่วโมงครับ แต่เราทอดใหม่ทุก 3 ชั่วโมงเพื่อให้มันร้อนและกรอบอยู่ ตอนนี้ก็มีในแพลตฟอร์ม Delivery ครับ Grab Line Man Robinhood แล้วก็ Shopee Food แล้วก็ตอนนี้มีสินค้าใหม่ครับ เป็นหมูกรอบซีลสูญญากาศพร้อมทอด ก็ครึ่งโลตอนนี้อยู่ที่ 350 บาท 250 กรัม ตอนนี้อยู่ที่ 190 บาท สามารถสั่งซื้อได้ที่ Facebook หมูกรอบ HERO เลยครับ กรอบแน่นอนครับเอาไปแกะผึ่งแดดผึ่งลมประมาณ30นาทีแล้วก็ค่อยลงทอดกรอบแน่นอนครับ อยากให้ร้านหมูกรอบ HERO เนี่ยครับถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะขยายสาขาไปทั่วประเทศแล้วก็เข้าถึงคนทุกคนได้จริงอยู่ที่ตลาดกรีนประดิพัทธ์ครับเปิด 11 โมงถึง 4 ทุ่มครับเปิดทุกวันยกเว้นวันอาทิตย์ครับครับเบอร์ก็ 0827209133 ครับแล้วก็ช่องทางการติดต่อก็สามารถเข้าไปได้ที่เพจ Facebook ครับหมูกรอบ HERO IG หมูกรอบ HERO ครับหมูกรอบภาษาไทย HERO ภาษาอังกฤษ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพจชี้ช่องรวย เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆนะคะ
ทีเดียวจบ พบทางรวย เรามาช่วยพาคุณไปสู่ฝัน ทุกคนมาทางนี้มีโอกาส